อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณสัมปันโนสุกโตโรกวิทุอนุตตโรปุริสธรมมาสารติสัสเทวมันสาังพุทโภคควาติ สวาคาโตพระควตาธัมโมสันทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนายโกปัจตังเวทิโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพระควะโตสาวะโุชุปฏิปันโนพระควโตสาวะกะสังโคยาญาปฏิปันโน พักขาโตสาวากสังโฆสามีจิปะจิปันโนพักขาโตสาวากสังโฆยาทิธรรมจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสับุคาราเอสักขาวโตสาวกสังโฆอ่ะเนยโยปาหุเนยโยทาคิเนยโยอัญชลิ่ยกรณิโยอนุตรังบุญญาเขตตังโลกัสสติ จินดามณีปียังมันตังสะสังทาสังโกนังอุปะสันติสังเฮสังเนสิเนหังมาตาปิตาวะอโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสันถุโนทีปังกาเลเทวสุโปเสติกินติเทโวเยสโกปัญชัง ทัสมิงกินเนวาทันตาปิยงังกันตังสาริกุโตโภพควันตุเมสิทธิราพังชนาเนเยมณีจินดาปียงังจะทะนังสัพเพชนาพุทธหูชนาปิยังมะมะสักกตะวาพุธทธะระตะนังโอสะถังอุตตมังวรงัง หิตังเทวะมนุษาานางพุทธเตเชนโสธินานัสันตุปัทวาสว์พเพภุขาวิวูปะสะเมเตตุเตสักกะตวกกะตวาธรรมาระสัตรัตานังโอสถทังอุตมังวรังประประิตปะริตหู ปะสะมานางธรรมเมเตะนะโสทินานัสตุปันธวาสัพเพพายาวูปะสะเมตุเตะสัตกัตวาสักขังรัตนังโอสตังอุตมังวรังอาเนยยังปาหูเนยยังสังคเต,ตเชนะโสทินานัสสันสุป,ปัตถวาสพเพโรคาวาวูปูเสเตมัน มัตเตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมพันสุกโตโรกวิทูอนุตโรปุริสัรมมาระติสสสเทวมนุสานางพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธโมสันติโกอากาลิโกเอหิปาสิโก โอปัญญิกปาจาตังเวทิตาโกวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะโฆยญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ ยาที่ทมจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคาราเอสพะคะวะตวากสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอันชลีกาลันโยอนุตตรังบุญญาเขตังโรกาสัตติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังปนังอุปัสนติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ ติจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเซติกันกินจิเทโวเยสังโกปัดชังทิทิสมิงกินเนวาทีตาปิยังกันกันตังสุริปุตโตภักวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ พะนางสัพเพชนาพรหุชนาปิยะมะมะสัตกัตวาพุทธะระตนางโอสะทังอุตตะมังวรังหิเตเทวะมนุษยานางพุทธเตเชนโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกคาวปูสะเมตุเตสัตกัตวาธรรมระตนางโสสะท,ทังอุตตะมังวรัง ปะริธาหงปะสะมะนางธรรมาเตเชนโสถีนานัส,สันตุปตะวาสัพเพพาราพาลาวูปะสาเมตุเตสักตตวาสังฆะตะนางโอสัททางอุตมังวรังอานอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังสังฆเตชเนโสถีนา นาสัตุปัตทวาสัพเพโรคาวูปสันมะสัสิโนอิติปิโสภคะวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกตโรกาวิทูอนุตโรปุริสธรรมมาสารฏิสาเทวมนุสสานางพุทโภภคะวติ สวาคาโตภะคะวตาธโม,มสันติโกอากาลิโกเอหิปาสิโกโอปัญญิโกปาจาตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวโตสวาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวโตสวาวกสังโฆ ยะทิธรรมจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคาราเอสัพะควาโตซาวากสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชฉีการณนโยอนุตารังบุญเกตังโรกาซาติจินดามณีปียังมันตังยะสัทสังโปนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวา โอระหังปฏติทันจะมหาราชาตะวังปัมโปสันทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกิจจริงเทโวเยโซโกปัดชังทัสมิงกินเนวาตันตาปียังกันติสิริปุตโตพควันตุเมสิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปียังจะทะนางสักเพชนา ภะหูชนาปิยะมะมะสัตจตวะพุทธระตานาังโอสะทังอุตตมังวรังทิสังหิตังเทวะมนุษยานางพุทธเตเชนะโสธินานัสตุปัจจทวาสันสพเพภพูกขาวูปะสะเมตุเตสัจกตาวาธรรมารตานาังโอสะทังอุตตมังวรัง ปะริษหาหูปะสะมะนังธรรม,มาเตเชนโสธีนานัสสันตุปัตถมาสะเพพายาวูปะสะเมตุเตสัตกตะวาสังฆะระตะนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยโยปาหูเนยังสังฆาเตเชนโสธีนานัสสันตุปัตถวาสพเพ โรคาวูปะสะเมตุเตชยาสนากาตาพุทธ,ธาชาตเชตวามารังสวาหานังจะตุสัจจาสังสรังเยปิวิงสราสภาตันหังการาทโยพุทธ,ธาอัตวีสิตินากิกา สักเพปติทิตาไมหังมันทะเกเต,เตมนุสราเสสีปฏิทโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโคปฏิทโตไมหังอุเรสัพคุนาการโรทหะทะเยเอเมอุนุลุโทสารีปุตโตจทักขิเนโกทันโยปติภาคัสมิงโค คันราโนจวามกเกทัดคิเนสาวเนมัยหังอาสุงอานันทาราหุรากัสโปจามหามาโนอาพาสุงวะมาโซสตะเกเกสตโตปิลิภาคัสมิงสุริโยประพังกาโรนิสินโตสุริสิริสัมปันโนโซโพโตโมุนิปุคุเว กุมารากัสโปเทโรมเหสีจิตตะวาทโกโซัยหังวัฒเนจิตตังปฏิทศิคุณากะโรปุญโยอุคุริมาโรจะอุป,ปาลีนันทะสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตาณน,นาราเตติรากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกา เอตาสีติมหาเทราชิตวันนูชินูระซาชะรันตาสีระเตเชนะอักคุ้งมังคุงสุจัติตารัตนางปุป,ประโตอาสิทักคิเนเมตสุกัตตังทักขัดชังปะชัตโตอาสิวาเมอังคุริมากะกวังทุทันทะโมระปะริ ตันจานาอารานายสุตกังอากาเสชนนันอาสิเสสาปาราสันติตาชินานาวราสันยุตาสัพตัมปาการาสันกตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรัน,นติปัทวาอะเสสาวินาัายันตุอนันตินะเตชะสา วสโตสก,กิจเตจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาชะนระมันนันติวิหรันตังมะีีตเรสธาปาเรตุงมันสัพเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปันโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิ สังโฆสุขานุวานณชิตันตรายโยสัมธรรมานุภาปาริตโตจารามิชินะปัจฉเรตี พาหุงสาหาสภามินินมิตรสาวุนันทังคีรีเมฆคารังอุทิตโคราตเสนมาราทานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภาวตุเตชยมาคารานิมารากิริงคชวรอติมันตะภูตังคารัมปโนภวกรมมะค่ะ ขันธงขันธทีสุธัรมตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเต,ะตะชะสาภาวาตตะตชชยมาคารานีนาราขิริงคาชาวารังอาิมาตภูตังทาวันคิจากกรรมสนีวสุรุนันตังเมตามุสเสกวิธินาชิตตวา มูนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามาคารานิอุกิตาคาดคมติหตสุทารุนันตัธมทาวันติโยชนนปัตคุริมาระวันตังอินทีพิสังคตมโนชิตตกมูนินโทตันเตชะสาพระวตุเตชยามาคารานิกันตวานกะธรรมุทรังอิวะคัมพินิยาติตายทุ ทวัจะนังชนกายมันเตสันเตนสุมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิสัจจวิหายามติสัจกวาทเกต วาทาปิโรปิตามนังอาติมันทะูตังปัญญาปฏิปัจริโตชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุุตชายมาคารานินันโทปนันทะพุชังวิพุตมหิต ทิงปุนเตนะเทระผู้ชักเคนธมาปยันโตอินทูปเททวิชินาจิตตาวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมาคารานิทุคาหาทิทุผู้ชักเคนาสุทธาหัตทางปรมังวิสุทธิชุติมิทิภากาพิธานังยา นาณาคะเทวิทินาชิตตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุชยามาคารานิเอตาปิพุทธชะคมังคาราอัตกาธาโยวาจโนทินาทินสารเตมาทันทีหิตตาวานิเกวิวิธานิจุปตาวานิโมคังสุคังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพานินปูเรตวาปารมีสัพพาโตสัมโพทิมมตมังเอเตนะสาจวะเชนะโหตุเตชัยมังคาชัย ชยันโตโพธิยามูเรสักายานังนัมทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคเรอปาราชิตตะปลังเกสีเสปทวิโปคเรอภิเสกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคารัง สุป,ป,ปาพาตังสุห uh ูทิตังสุขโนสุโมหูโตจะสุยิกถังพรหมมจาริสุปทฏฐานังกายกรรมังวาจากรรมังปทากีนังปทากินังมโนกรรมังปณีทีเตปทากินาปทาฐานานิกตวานิรพันตันเตปาฏฐาน ภาวตุสาพมังคารังรักขันตุสาปเทวตาสักพระพุทธานุภาเวนัสธาสธีภวตุเตภาวตุสาพมังคารังรักขันตุสาปเทวตาสักพระสักพธรรมานุภาเวนัสธาสุธีภะวนตุเตภาวตุสาพมังคารังรักตุสาปเทวตาสักพระสังคานุ ภาเวนัสธาสสทีภาวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเประคะโลโพธิมะเรตะ,ตะหิงตะหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปิบูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเรเทราจัมัญชานวากาพระภิกขโว สารามิกาทานาปฏิอุปปาสากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสาราสัปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชราภูชาเยปอิอัทธะซัมภวาสังเสธชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปติจเตสัพเพปิทุกขังสากะ โรตุสังขยังทาตุดิจิรังสต,ตังธรรมโมธรรมมัทธราปะปุกขาราสังโพโหตุสมันโควะอัธายะาจาหิตายะจะอัภเระขาตุสัมธรรมโมสัมเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปาปุญเยยามะธรรมเมอาลิปะเวติเต ปะสัมนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเเวัันโตกาเลเทวปวัสสันตุวุธิภาวะยะสันตานางังสัมมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจาันตะระขังนิจารักขันติปทุตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรัก ปะชางรักขันตุสัพทาทุกถูกปันปัตตาจจนิทุกข่าพยันปัตตาจะนิพายาโลกส,สัปัตตาจนิโซภาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพาตังปุญปุญยะสัพปัตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพังสัพปันติสิทธิยา ทานังทะนันตุสัทธายังสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาปิตตาโหตุชันขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรัปต,ตาปัจเจกานันจะยังพระรังอะระหันตานันจะเตเชจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโซ สัพพโสโหโหตุสัพพังสุมงคารังรักขันตุะรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัตตาสสทีนิรันตรังโหตุสัพพังสุมงคารังรักขันตระรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตรง โมตุสักพังสุมังครังรักขันเตตุสักพระเทวตาสักพะสังคารภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเตด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์การ แห่งการบูชาพระรัตน์ตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและท,งทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวด ในการสวดสาทยายมนและธรรม,มะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญย่อดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จจักดิ์สิทธ์ทุกประการเทิน